แต่ง5เล่มยังผิดเลย หยุดเคยเห็นขายส่วนตัวครึ่งแข้งพระวิสุทธิเทพ นะ ถ้าถามว่ามีจริงไหมก็ต้องถามว่าถ้าคุณเข้ากรรมฐานบ่อยๆคุณก็จะเข้าใจว่ามีจริง นะเอาละเดี๋ยวจะให้อาจารย์โออธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรรู้ไหม ว่ากำหนดจิตยังไง เวลาที่คุณจะเข้ากรรมฐานอ่ะเริ่มเลย พุทธานุสติกรรมฐาน
มันเริ่มว่าไง
นะ อาจารย์โอผู้เป็นประธาน นี่คือพุทธานุสติกรรมฐานพุทธานุสติกรรมฐานพุทธานุสติกรรมฐานเป็นกรรมฐานที่ง่ายที่สุด นะ อาจารย์อะไรนะ
นั่งจ้องรูปพระ
ดีใจ นะ
รูปพระพุทธเจ้าหรือว่า
อืม
พระพุทธรูปที่ชอบมากที่สุดหนึ่งรูป
อืม อืม
หรือหนึ่งองค์
อืม
อาจจะอยู่ในห้องพระ
อืม
แล้วก็นั่งมองพระพุทธรูปที่เราชอบก็ได้
ใช่
หรือรูปภาพ พระประธานในโบสถ์นี้อย่างองค์เนี้ย
เนี่ย อ่า
อาจจะไปไม่ได้ทุกครั้งแต่เราสามารถที่จะถ่ายรูปท่าน
อืม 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 อืม
มาติดในบ้านเราแล้วเราก็
อืม
นั่งจ้องแล้วก็บริกรรมพุทหายใจเข้าหายใจออก
นะ
แล้วแต่ว่าจะนะมาพะทะหรือพุทโธ หรือสัมมาอรหัง
หรือยุบหนอพองหนอ
หรือยุบหนอพองหนอก็ได้
ก็อย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังอ่ะว่าจิตของแต่ละคนนั้น
มันจะมีคำพูดอ่ะไอเป็นบทสวดอ่ะว่าอะไรที่โอนึกไม่ออกอ่ะเมื่อกี้เนี้ยที่เขาบอกว่าเขาเคยถามคนคนนึงว่าที่คนนั้นเขามาบอกเขาว่า
อ่ะ
เนี่ยเขาฝึกสมาธิชั้นสูงเลยแล้วเขาก็ถามเขาไปว่าขึ้นต้นยังไง
เออ
เขาก็อึกอักอึกอักพูดไม่ออก อาจารย์เขาก็เลยบอกว่าบทนั้นคือบทอะไรนะ
บทสมาทานพระกรรมฐานก่อนจะสมาทานพระกรรมฐานเนี่ยอิมาหังภควาอัตตภาวังตุมหากังปริจชามิ
เด ภวังตุมหากัมปาริจชามิ
ข้าพเจ้าขอยกชีวิตจิตใจให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงพ่อปานวัดบางนมโค
ปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์ ยิ่งนำพระปาวัดบางนมโค
ครูสืบๆกันมานะเป็นทั้งมวลเลยนะเราพอเราสวดเสร็จใช่ป่ะเราก็ขอยกจิตสู่เมฆจิตนะอันได้แก่นะเมฆจิตได้แก่กายทวารวจีทวารมโนทวารกรรมฐาน40รวมเป็นพุทธานุสติกรรมฐานเข้ามาในจิตใจของข้าพเจ้าเกิดในกมลสันดานในที่นี้ก็คือเรารวบรวมกำลังทั้งหมดนะของจิตของพระพุทธเจ้าลงมาในจิตใจของเราทั้งหมด
มโนทวาร
กายทวารก็คือทั้งกายวจีทวารคือคำพูดมโนทวารก็คือสิ่งที่อยู่ในสมองทั้งมวลถามว่าแล้วเวลาเรารัตนาบารมีเนี่ยนะนะโมกายเยนะ
นะโมกายเยนวาจายาเจระสาวาวชิรังนามะ ปฏิมังอิทธิธรรมปฏิหันยกรัง